ตั้งแต่พ่อแบบได้เงินได้ทองได้เงินจากยูทูบยูทูบนี่บ่เคยโทรหากิ่งกลางหาน้องเลยนะ
โอ้ย ได้เงินอยู่ไสหำ
<laughs> เออเพิ่นมิดซีดีเลยนะ
ได้มึง เป็นหยังมามาจั่งไหนมาหากินข้าวอีกบ่หรือจังไหน
ก็บ่ตรงอ่ะ กับบ่ล่ะคิดฮอดซื่อๆได้มาเยี่ยมมายามมาซื่อดอกบ่ต้องเครียดบ่ต้องเครียดบ่ทันกินข้าวเดี๋ยวจัดให้เอามากิน เอา
มาจากไหนมาจากไหนวะ
ไป ซื้อของมาเมื่อนั้นก็ไปเห็นหน้าไปมาแต่ทางใด
ผมเห็นหน้าแล้วมึงเนี่ยไปหากู กูเห็นยังไงล่ะ
เอากินกินกินเนาะอาจจะเค็มนิดนึง
มากเลย
โอ้ย คิดฮอดบ้านวะ พ่อแม่อยู่จังไหนเนาะ ฝนตก น้ำท่วมบ่เนาะอยู่บ้าน ดำนาแล้วหรอบ่เนาะ เออคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่เว้ย คิดฮอดบ้านมา เป็นไหนเนาะ ฝนตกบ่เนาะอยู่บ้าน ข้าวงามบ่เนาะ
สวัสดีครับไอ้สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ
โอ
มาไหนมาจากไหนเนาะนี่
้ ซึ่งดูซึ่งมันนะวะ
เออ หางานที่ล่ะ
ว่าสิมาหาแหละ
หาเรื่องไงอีกอะ
โอ้ก็ได้ข่าวว่าตั้งแต่เป็นยูทูบเบอร์คนดังกับส่งหายหน้าหายตาเลยเนาะ
โอ้ ยหายหน้าหายตาอยู่สายก็อยู่บ้านนี่นะโตมาเว้ย
นะ ตั้ง ตั้งแต่พ่อแบบได้เงินได้ทองได้เงินจากยูทูบยูทูบนี่บ่เคยโทรหากิ่งกลางหาน้องเลยนะ
โอ้ย ได้เงินอยู่ไสหำ
<laughs> เออเพิ่นมิดซีดีเลยนะ
ได้มึง คนติดตามบ่พอสองพันได้ หลายปันได้มันได้นิดนิดหน่อยหน่อย
โอ้ ย
โฆษณาก็บอกมีเข่าเนาะเฮ็ดไปเรื่อยๆเลย เออ
ที่ตัวคือชาวบ้านเขาทราบหมดแล้วว่าไอ้มือหนึ่งของพระนครเลยตอนนี้
บ่บ่บ่
ยูทูบเบอร์นี่ดังแห้งกันวะ
เป็นหยังมามาไหนมาหากินข้าวอีกบ่หรือจังไหน
ก็บ่ตรงอ่ะ กับบ่ล่ะคิดฮอดซื่อๆได้มาเยี่ยมมายามมาซื่อดอก
บ่
เอออืม
เออดีแล้วดีแล้วมามีหยังก็มาเล่นน้ำใหม่นะ
โอ้ยก็ส่งมือมือเหงือคือออกลายใช่ไหมฮ้อน
แม่น่ะเนาะถางหญ้าเนาะ
เฮ็ดจักนี้จักโมงนี่
เฮ็ดวงหันละบ่ทันได้เฮ็ดดนดอกเออ
อ๋อนึกว่าแต่เช้าโอ้หันเฮ็ดพ่อมันคือสิบ่
เออ เออ
เอาสิใส่ไป
ถางไว้
ว่ายังไงน้องมาหากับบ่ได้มีเรื่องรบกวนหยังไรหรอกว่าสิมายืมเงินแน่นะ <laughs> ยืมเงิน
อย่างนะ
ยืมเงิน
โอ้ย
สักพันนะสักพันบาท
โอ้ยไอ้ว่าอีดีเด้อหำเด้
ยังไง
ย่ายเขาโรงพยาบาลอยู่ตอนนี้ ลูกสาวเขาโรงพยาบาลนี่เป็นโควิดนี่ อ้ายก็บ่มีเงินคือกันนี่
เข้าไปก็สิเป็นโดแท
เขาก็บ่มีนี่เขาก็บ่มีหุงนี่
้ โอ้ย
อ้ายลำบากแฮงตอนนี้หำลำบากแฮงเมียก็ เป็นโควิดลูกก็เป็นโควิดนอนอยู่โรงพยาบาลขารักทรงรักษาอีก โอ้ยหำเอ้ย
โอ้ยย่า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 
จะวางไหน
เอาสิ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  เอาสิ มันเนื้อมาตกน้องกับ
เขาเขาอ้ายบ่ทันได้กินอยู่นี่ เอาเที่ยงน่ะ
สิให้ทราบแบบนาเกียรติเอ๋อ มันเนื้อมาตกก็มีสี่สิบนะไอ้
สี่สิบบ่
เอาไปกินข้าวเด้อ
เอ้ย
เดี๋ยวน้องสิไป เอาเงินผู้สาวมาสิไปซื้อข้าวให้กินอีกรอบนึง
เออขอบใจหลายน้อง
ไปซื้อข้าวให้กินนะเด้อ เออเดี๋ยวเดี๋ยว
กินหยังล่ะ
เดี๋ยวน้องไปตลาดนัดก่อนไปหาน้องมาเฮ็ดให้กิน
ตำหุงเนาะมันนี่เนาะ
เออ
ไอ้อยากกินตำหุงมา
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวไปซื้อฐานนี่เด้อ
เออเออ เออไปซื้อหุงมา
โอ้ยกูมายืมกูว่าลำบากใจกูอีกแล้ว
เอาเอากระเทียมมาได้ได้
โอเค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  เออฐานนี่ละเดี๋ยวมา
เบิกเอ้ย มายืมเงินกู กูได้เงิน <laughs> เอาไปซื้อเขากินไหม <laughs> โง่ดีกว่านี่
พี่ดง
เออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยไปโดนแท้
โอ้ยตัวสิยางฮอดตลาดนัด ของกันไรคนกันไร นี่ จัดเต็มจัดเต็มจัดเต็ม ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดไม่ทันกินข้าวเดี๋ยวจัดให้เอามากินเอา
ไปบอกว่ามายืมเงินไอ้คือมีเงินซื้อเขามากิน
ตัวผู้สาวให้เงินมาบ่หัน
บอก
เอาเนี่ยเอาซื้อมาแล้ว
เออเดี๋ยวไอ้ให้ไหนกิน
โอเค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 
เออไปนั่ง
เอาสัน
ไปนั่งหนา
ได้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 โอเคโอเคโอเคลองหาเด้อ
จักบังซอยเลยนะ
โอเคได้จัดให้
เออโอเคโอเค
โอเคโอเคโอเคมา
เอาพลังพรมาได้ย้ำไหนวะ
โอ้ยมาถ่ายได้โดนแล้ว
บ่
มัวแต่เฮ็ดเปียกนี่
เออขายกิน
มัวแต่บ่ได้แนมดอก
ขายกินน้ำส้มเขาหนึ่ง
ครับ
ตั้มกินน้ำแซ่บ
ตำแซ่บเด้อ
เออ
เอาไอ้สวัสดีครับ
เอ้ยมาจากไหนมาจากไหนวะ
เอา ไป ซื้อของมากมันก็ไปเห็นหน้าไปมาจะทางเลย
ผมเห็นหน้าแล้วมึงเนี่ยไปขากู กูเห็นยังไงล่ะ
จะบ้าบ่โอ้ยบ่
เออกูสูงกว่ามึงเนาะมึงก็แนมไปขานั่นแหละความสูงมันขนาดนี้เนาะเห็นหน้าก็แนมบ่เห็นแล้วเนาะ
เฮ้ยบ่ไปทั่ว บ่ไปชัวร์เลยครับ ยังตำหุ่งบ่
เออ
เออเดี๋ยวตำ
ตำหง
โอ้โห ส้มตำครัวมะโด่งสลัดหอยฮะ
เอาเสร็จแล้วครับ
โอ้โห
โอ้ย บอกว่าให้ขังไว้แมงวันนี่กูบอกขังเอาลองมึงลองมึง
โอ้ย สุดยอด
คือเป็นจะกินเถอะว่า
หมดหอยนะ ปลาหมึก กุ้ง
ว่า
หมูยอปากเป็ดแล้วกันนี่
โอ้คือมีเจ้าของกินจะแซ่บแบบว่า
ลองก่อน
เสียบงไงเด้อ
อืม
ไปยังไง กินข้าวสิช่วงนี้แห้งทิ้งอยู่เนาะ เห็นว่างานว่าว่าเออไม่ได้กินข้าวมาหลายมื้อแล้ว
อืม
หิวข้าวแห้ง
อืม
อาจจะกินข้าวก็สิโอเคนะตอนนี้นะ
อืมอืมอืม
อาชีพเบิ่งดู
แซ่บครับพี่น้องแซ่บ
อืม
ยังไง
แซ่บ
ยอดปะยอดดี
ว่า
เอาบอกแล้วก็ว่าถามเลยนะบ่เบียงคือส่งตกอัพแค่ YouTube ยังไงยังไง ว่าให้ฟังเนี่ย
บ่บ่บ่
ฮะ
มันก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนี่ยคนเบิ่ง ติดตามมาพอหมื่นเนาะ
งอคนเบิ่งหน่อยบ่
อืม
นะครับ ฝากนะครับ มาติดตามช่องครัวมะโด่งด้วยนะครับให้กำลังใจเขาด้วยนะครับ นะเขาเป็นคนสู้ชีวิตนะครับผม
สู้ชีวิต
เป็นคนที่ขยันมากๆนะครับในการทำ
เฮ้ย
ว้าว
YouTube นะ คนไทยด้วยกันไม่สนับสนุนกันก็ไม่ใช่คนไทยด้วยกัน
อืม
นะฮะ อย่าคิดว่าเขาจะได้ดีกว่า ช่วยเหลือกันดีกว่านะครับผม
อืม
นะฮะอืม
โอ้ยของมาสามสี่หมื่น
ว่า
ลำบากหลายเนาะ
ว่ากันเถอะ
ไอ้ลำบากเนาะ
ก็โทรหา
บอกไอ้ลำบากเอาตัวไหนตัวยังที่มายืมเงินได้อยู่
มาอยู่ทำทางเลยเหรอผมต้องใจเออ
โอ้ยมาเชื่อหรอก
เออ
ยืมมีดีนะแต่บ่มีเนาะ
อืม บ่อยากบ่อยากบ่อยาก
โอ้ยแซ่บ
อืม
ถ้ารู้จักเข้มข้น
ไก่ไก่พังวัดกู
น้ำตามันล้นใต้กวกของบ่อืม
อืม เอาซะเอาเอาเอา
เอาแค่นี้นะ
เอา
ไปก่อนบ๊ายบาย
เลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ติดตามช่องแบตโลเตียด้วยนะครับผม TikTok แบตโลเตีย Facebook แบตโลเตียทุกอย่างแบตโลเตียหมดครับผม
ช่องนายพลังกรครับ ช่องช่องใหม่ Power Hand ครับ
อุ้ยมีเหรออืม
เข้าไปเข้าไปได้เพิ่งทำเพิ่งทำ
โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องครัวมะโด่งด้วยนะครับ
ครับ
จนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เอากินกินกินเนาะ
ครับโอ้แซ่บว่ะ
อืม
แซ่บว่ะ บัวมาหายาแก้ไตไตพังหมดเลย โอ้ยสูตรเข้มเลยต้องเลย
อืมปิดกล่อง
บอกว่าจะใช้ปลาอะไร
ปิดกล่องปิดกล่องอาจจะเค็มนิดนึง
มากเลย โอ้เค็มมึงกินน้ำปลาเลย